ย้อนฟังคลิป เมื่อ สามปีก่อนนะครับช่วงที่เป็นกระแสแรกๆที่ คุณอัจฉริยะไปออกรายการโหนกระแสกับคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ แล้วก็โฟนอินคุยกับ ทางด้านคุณปอนะครับ เป็นยังไงไปดูกันเลย
ไหมพี่เพราะไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเป็นอาญาแผ่นดินไม่ใช่ความผิดส่วนตัว แต่เรากำลังให้เห็นว่า เมื่อ แม่เนี่ยไม่ใช่แม่จริงๆสมมตินะไม่ใช่แม่จริงทุกอย่างคือเออพี่พี่หนุ่มอธิบายอธิบายฟังทุกอย่างคือโมฆะหมดตำรวจก็ต้องเอาสำนวนมาแก้ใหม่
ใช่ไหมครับที่บอกว่ามีคนสารภาพบนเรือครับ มีจริงเหรอครับ
อันไหนครับ
มีจริงมีมีจริงพูดเลยได้ไหมครับว่าใครครับ
คนที่สารภาพบนเรือมีจริงเหรอปอถามอ่ะ
มีสิครับ
เอ้าถ้ามีทำไมพูดไม่ได้อะครับ
อ้าวแล้วผมจะพูดได้ไง
ที่ที่เอาถ้าอย่างนี้คุณก็พูดกล่าวไปเรื่อยๆอ่ะแล้วไม่มีข้อเท็จจริงคนทั้งประเทศก็ติดตามมาประมาณสามสี่เดือน
อ่ะ ก็คุณคุณกับผมอยู่ในกระบวนการของศาล
สุดท้ายไม่มีข้อเท็จจริงอะไรสักข้อเลยอ่ะ
คุณกับผมอยู่ในกระบวนการของศาลอยู่นะ
ช่วยบอกได้ไหมครับ
นะครับ
อะไรครับ
อืม
ไหนครับช่วยบอกหน่อยครับ
อ่ะก็ผมมีแล้วกัน
แล้วแล้ว
อ่าผมไม่ได้พูดมั่วเอาว่า
ตอนนี้คุณคุณเอาเอาคุณพูดไม่ว่าคุณต้องพูดสิครับคนรอดูอยู่ทั้งประเทศนะครับ
เอาว่าในกระบวนการของศาลน่ะ เอา ผมจะว่าคุณจะมาบังคับผมทำไม
ไม่คุณเดี๋ยวก่อนนะคุณคุณคุณปออยากให้เขาพูดว่าอะไรนะ
เออ
ก็บอกว่าคนที่บอกว่าสารภาพมีจริงไหม
ผมยืนยันว่ามี เออ
หรือหรือว่าคุณคุณคุณแต่งเรื่องชี้นำครับตอบไหมครับ
เออผมจะแต่งเรื่องชี้นำยังไงครับ
เอ้าแล้วตอบไหมครับตอบสิครับ
คุณอย่ามากล่าวหาพี่อัดนะ
เออคุณเอางี้ว่า
คุณหรือคุณไม่มีข้อมูลนะครับ
ไม่มียังไงครับผมมีแล้วกัน
เอ้าก็ไม่ไม่มีก็พูดสิครับ
เราจะไม่ต้องผมต้องพูดแหละพี่หนุ่มพี่ตั้มมาถามไม่ต้องพูดไหม
เอ้าคนทั้งประเทศรอดูดูอยู่อย่างนี้ถ้าคุณไม่มีคุณพูดไม่ได้หมายความว่าอะไรครับ
พอเปิดที่ศาล
เอาเอางี้ได้ไหมปอ
หมายความว่าอะไรครับ
ปอแซน
พรุ่งนี้คุณมาเองเลยพรุ่งนี้คุณบอกรายการเลย
ยังไงพี่
เออ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำไมคุณไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
อ้าว
ทำไมผมต้องไปดีเบตกับคุณแต่ตอนนี้คุณกล่าวหาคนอื่นคุณแต่งเรื่องให้คนอื่นฟังแต่คุณไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้คำถามที่สองแล้วกันครับถ้าคำถามแรกตอบไม่ได้
ไอคลิปคลิปอะไรเนี่ยที่พี่อยากดูอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะได้เอาไปสู้กับพี่ในศาลเลยเพราะถ้าแม่ยังไงแม่ก็ถอนคดีอยู่แล้วผมจะได้เอาตัวเนี้ยพี่พี่มาฟ้องผมเลยแล้วผมจะได้ตัวเนี้ยเข้าไปสู่กระบวนการของศาลเลยเอาไหมพี่แฟร์ๆกัน
เปิดที่ศาล
ผมอยากให้พี่ฟ้องผมนี่แหละห้าคนบนเรือนี่แหละ
ไม่เป็นไรครับพี่อัดครับ ผมขอบคุณพี่
ถามว่าคนทั้งฝ่าย
ผมขอบคุณพี่อัดนะครับแต่ผมขออนุญาตถามพี่อัดคำเดียวครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวอันนี้ก่อนพี่ปอเอาก่อนพี่รับหมายผมแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ครับผมจะขออนุญาตถามพี่อัดแค่คำเดียวครับ
อ่า
ว่าปัจจุบันเนี่ยมันผ่านมาเนี่ยสามถึงสี่เดือนพี่อัดเนี่ยมีการนัดกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าจะเอาหลักฐานเด็ดมาเปิด
พี่
สรุปพี่อัดไม่เปิดแล้วใช่ไหมครับ
ก็เมื่อกี้ผมอธิบายพี่ฟังแล้วไงครับว่า ถ้าผมเปิดไป
ไม่ตอนนี้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยเขารอพี่อัดอยู่ครับ
อ่ะพี่
อ่ะเดี๋ยวนะ
รวมถึง
เออ
ผมขอถามพี่อัดคำเดียวว่าสรุปพี่อัดไม่เปิดแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะเออปอเดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอธิบายให้ฟังนิดนึงนะคือตรงเนี้ยเดี๋ยวปอปอฟังพี่นะคือพี่อัจฉริยะเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ ครับ
ขออย่างนี้ได้ไหมปอเนี่ยไม่ต้องไปฟ้องแม่เลย ถ้าเกิดว่ามันเนี่ยอย่างเรื่องอันเนี้ยไม่ต้องไปฟ้องแม่หรอกฟ้องแม่กลับไม่ต้องไปฟ้อง ฟ้องเขาได้คนเดียวเลยเขารับคนเดียวเขารับหน้าเสือคนเดียว
อ่า อ่าโอเค
อ่าแล้วเดี๋ยวไปสู้บนชั้นศาลและไอ้คลิปเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดบนชั้นศาล
เรื่องเรื่องเรื่องตรงนั้นนะครับพี่
อ่า
เรื่องเรื่องตรงนั้นนะครับขออนุญาตเป็นเรื่องระหว่างผมกับคุณแม่
อ่า
นะครับแต่วันนี้ผมขอเป็นเรื่องที่ผมถามพี่อัจฉริยะเพราะว่าพี่อัจฉริยะพูดเนี่ย
พี่พี่ฟังผมนะครับ ผมไม่โง่เปิดให้พี่ดูแล้วครับให้คนเดียวให้ดูแล้วเพราะว่าพี่ก็ฟ้องผมตายหาหมด
ในคลิปเนี่ย ไม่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 ครับพี่คดีพี่อ่ะทำคลิปมาประมาณยี่สิบสามสิบตัวในระยะเวลา
เอาเอาเอางี้ดีกว่า ปอพี่รู้แล้ว
สามสี่เดือน
เอางี้ดีกว่าปอเอางี้ได้ไหมมันมีกฎหมาย พี ดี พี เอ อยู่ว่าถ้าเกิดพี่อัดเขาเปิดขึ้นมาเนี่ยนะ พวกปอของคนบนเรือสามารถฟ้องเขาได้ปอกล้าทำสัญญาไหมว่าถ้าเขาเปิดอะปอจะไม่มีการฟ้องเขา
เออใช่
ผมกล้าครับผมกล้าครับ
อ่า
คือถ้าเปิดแล้วมีจริงอ่ะผมก็ติดคุกกันหมดอยู่แล้วครับ
อ่ะงั้นปอทำสัญญาเลยไหม
ขอให้ทุกคนทำสัญญาได้เลย
ทำสัญญาเลยไหมว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอัจฉริยะเปิดคลิปนี้ขึ้นมาไม่มีการเอาผิดเขาในการเปิดครั้งนี้
เอาครับแล้วก็ขอเลยนะครับว่าเป็นคลิปที่
ทางทางอัยการยอมแล้วนะ
มีการกรีดขาเลือดไหลแบบที่พี่อัจฉริยะเล่านะครับผมจะสัญญาได้เลย
เราเราคงไม่เปิดนะครับเรายืนยันว่าเปิดเราเปิดในศาลอย่างเดียว ผมผมยืนยันอ่ะ
เอา
แล้วแล้วถ้าเกิดปอเขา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 บอกว่าเขาจะเซ็น
เอาเมื่อกี้พี่ปอพีซีไม่ใช่เหรอครับ
ไม่มีใครที่รักษาคำพูดได้